ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนนะครับเรื่องคำอุทานกันนะครับ ครับคำอุทานนะครับก็คือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะครับหรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูดก็ได้นะครับ ประเภทของคำอุทานนะครับ ก็จะมีคำอุทานบอกอาการคำอุทานเสริมบทนะครับ อันนี้เราจะเรียนแค่คำอุทานบอกอาการก่อนนะครับ คำอุทานบอกอาการก็คือคำที่บอกอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะครับคำอุทานชนิดนี้มักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจนะครับกำกับอยู่หน้าท้ายประโยค กำกับอยู่ท้ายคำอุทานนะครับ คำอุทานบอกอาการ นะครับก็จะมีอาการอะไรบ้างอาการเรียกร้องหรือบอกให้รู้ตัวนะครับอันที่1 2อาการโกรธเคือง3อาการประหลาดใจหรือตกใจ4อาการเจ็บปวด5อาการสงสารหรือปลอบโยน6อาการเข้าใจหรือรับรู้7อาการจาก สิ่งธรรมชาตินะครับ เรามาดูนะครับอาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้เช่นนี่แน่ เฮ้ย โว้ย เฮ้ นี่ นะครับ <coughs> ดูตัวอย่างประโยคนะครับ นี่ เธอรับไม้ต่อจากฉันนะ ก็เป็นการเรียกร้องนะครับให้เธอรับไม้ต่อจากฉันนะครับ 2อาการโกรธเคืองเช่นชิชะ ดูดู แหมก็คือเป็นการอารมณ์แบบโกรธเคืองนะครับตัวอย่างเช่น ดูดูดูเดินไม่ระวัง ทำน้ำหกเลยลูก3นะครับอาการประหลาดใจหรือตกใจนะครับเช่นเอ๊ะ วายแม่เจ้าโว้ยอุ๊ยตายจริงเป็นการประหลาดใจนะครับตัวอย่างเช่นเอ๊ะทำไมคุณลุงถึงยกพวกเราได้เป็นไงครับก็คือประหลาดใจนะครับเป็นคำอุทาน4อาการเจ็บปวดเช่นโอยโอยอุ๊ย ตัวอย่างประโยคนะครับโอยทำไมปวดขาขนาดนี้ก็แสดงความเจ็บปวดว่าโอ๊ยทำไมแบบมันปวดขาขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ5นะครับ อาการสงสารหรือปลอบโยน เช่นโถพุทโธ โถ อนิจจา ตัวอย่างประโยคเช่นโถไม่เป็นไรนะล้มแค่นี้เองอันนี้เป็นอาการสงสารหรือปลอบโยนนะครับ จากรูปภาพก็จะเป็นการแบบแม่ปลอบลูกนั่นเองนะครับ ข้อ6อาการเข้าใจหรือรับรู้เช่นเออ อ๋อ อ๋อ ตัวอย่างเช่น อ๋อ เข้าใจแล้ว มันพับแบบนี้นี่เองอันนี้ก็เป็นการแบบว่า แสดงความถึงความเข้าใจแล้วก็รับรู้นะครับ อาการจากสิ่งธรรมชาติเช่น ตูม โครม เปรี้ยง ตัวอย่างประโยคเช่น เมื่อเช้ารถชนกันดังโครมเลย เปรี้ยงก็จะเป็น เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงที่ครูก็จะเสริมนะครับ เป็น อาการดีใจ เช่นชัยโย เย่ อะไรพวกนี้นะครับก็เป็น คำอุทานที่ว่าแสดงความดีใจนะครับ